อ๋อแล้วในคลองมันจะเขาตกได้ปลาอะไรมั่งมีปลาอะไรมั่งฮะ
คราวนั้นเขามาตกได้ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลย
อืม เอ๊ะปลากระพงมันอันนี้มันน้ำจืดหรือน้ำกร่อย
มันรักจืดรักเข้ม
ก็ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผัดไทยของที่นี่เขา มีเขาเก็บตังค์เท่าไหร่นะ 180 3 กล่องก็แปลว่าเท่าไหร่ล่ะ
180 บาท 260
โดถนัดไหมโดกินตะเกียบไม่เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เปิดคลิปมาวันนี้ จะไปฉลองวันเกิดให้ครูตั๊กครับ ก็เลย มาซื้อเค้กก่อน ซื้อเค้กมาหาซื้อเค้กก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปเลือกเค้กพร้อมกันครับ นี่ครับ เค้กเดี๋ยวเราเลือกเมื่อกี้ถามโดโด้บนรถก็บอกว่าเค้กกาแฟ เค้กกาแฟคืออันนี้ใช่ไหมครับ อันแบบเดียวมีแบบเดียวใช่ไหมฮะ เขียนให้ไหมครับ เดี๋ยวเขียนอวยพรให้ใช่ไหมฮะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเลือกอันนี้ เจ้าของวันเกิด แต่ต้องตามใจลูกเจ้าของวันเกิด ร้อยได้มาแล้วครับ เค้กวันเกิด โดครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
วันนี้โดจะไปไหน
ไปเที่ยวสมุทรสาคร
หันมาทางนี้
หันมาทางนี้ไปเที่ยวสมุทรสาคร
ไปจัดงานอะไร
จัดงาน
วัน
วันเกิด
ให้
ไปดูหน่อยครับ
ไม่ใช่ให้คุณอะไร Happy Birthday อะไร
Happy Birthday
ให้คุณ
คุณแม่
แม่ครูตั๊กสวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับ
เดี๋ยว ยัง
ก็เดี๋ยวเรา
หกวิ
จะไปปลีกวิเวกนะฮะ จะเดินทางจองสถานที่ ที่เงียบๆสงบสงบ เฉพาะฉลองวันเกิดเฉพาะครอบครัวเรา3 คน เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามคลิปเรานะครับว่าเราจะไปที่ไหนบรรยากาศเป็นยังไง ไปกันยาวๆครับหิวข้าวยัง
เข้าแล้ว
ไปหาข้าวกินก่อน
หาข้าวกิน
ก็ออกมาทางเส้นสมุทรสาครครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวว่าจะหา บรรยากาศ ปลีกวิเวก เป็นสวน เป็นอยู่ริมน้ำ ชิลๆกันนะครับ คือเราหิวข้าวยัง
แล้ว โอ้
ร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย
ร้องเพลงพ่อฟังหน่อย
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดี
น้ำตาลูกอีสาน
น้ำตาลูกอีสานเนี่ยหนึ่งสองสามดิน แย่ แตกระแหง ต้นใบไม้ดาวแน่ แรงมานี่ดี ฟื้นมองไล่นา น้ำตาลิม ไม่มีน้ำจะทำนา ขอเด ว่าให้ชาวอีสานสะอื้น กลืนกลำอุรา ไล่ปองแน่นาโอ้นายนา โปรดเมตตาด้วยเหลือคนจน เวนตา ตูชะตาเพื่อนพี่น้องไทยด้าโปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือ ช่วยเหลือดี ไม่มีน้ำจะดำน้ำ ขอแน่ แน่ว่า ทำจะโลไม่ว่า ชั่วกาลนา ฮะ ขอ แน่แน่ว่า
มั่วแล้ว
ไม่
<laughs> เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานใช่ไหมคุณเนี่ย
นะ เลิก คู่กันแล้ว
เห็นบรรยากาศนาเกลือนะครับเพื่อนๆครับข้างทางนี่ ส่วนมากก็นาเกลือทั้งนั้นเลย ดูอ่านสิ อำอะไร
อีก 400 เมตร
อัมพวา
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออก 3093
สมุดอะไร
สมุทรสาคร
สมุดอะไรอ่านไหม
สมุทรสงคราม
อำอะไร
อัมพวา
เริ่มปีกวิเวกเข้ามาในไร่ในสวนฮะ แถวย่านอัมพวา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวนี้ ชมบรรยากาศ ชาวบ้านชาวสวนอัมพวานะครับ นี่ดูฝั่งนี้เนี่ยสวนมะพร้าวเห็นไหม สวนมะพร้าว ดูบรรยากาศดิ บรรยากาศสวนมะพร้าวเลยครับ เข้ามาตรงนี้เรียกว่าวัดคูสนามจันทร์ฮะ เดี๋ยวเราจะพา
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เพื่อนๆไปเที่ยวสวนมะพร้าว ใช่ไหม เขาบอกให้เลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าวัดแล้วเนี่ย
จน ไปยิ่ง
ให้เข้าวัดแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ตรงไหนเอ่ยเรากำลังหาป้ายสวนย่าเรียมแคมปิ้งซึ่งเป็นสวนมะพร้าวเดี๋ยวพาเพื่อนๆมา เที่ยวบรรยากาศสวนมะพร้าวที่อัมพวาเนี่ยครับ
ว่า
โดโดดูสิเจอยังป้ายสวนย่าเรียม
ดูดิ
สวนย่าเรียมทางซ้ายป้ายทางซ้ายสวนย่าเรียม ตรงมาเรื่อยๆสวนย่าเรียมป้ายสวนย่าเรียม สวนย่าเรียมแคมปิ้ง ไปเข้าไปเลย ถึงที่หมายครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ อันนี้ก็
อ่าฮะ
มาอยู่ที่บริเวณตรงนี้ชื่อว่าสวนย่าเรียมแคมปิ้งฮะบรรยากาศ
สวนย่าเรียมแคมปิ้งค่ะ
สวนมะพร้าวเนาะ
ชิลๆใช่ครับชิลๆแล้วก็มีตกปลาตกกุ้งเข้ามาจากตัวเมืองไม่ไกลมากค่ะ
บรรยากาศสวนมะพร้าว อ๋อ แล้วตกปลาตกกุ้งตรงไหนอะครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่ผม
ตรงเขื่อนนี่เลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่มันเป็นคลอง
เป็นเขื่อนเลยค่ะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยน้ำจะขึ้นแล้วกุ้งปลาจะขึ้นเยอะมากแล้วเต็นท์เนี่ยเรากางได้หลายเต็นท์อยู่ค่ะ
อ๋อเป็นเขื่อน อ๋อน้ำจะขึ้น แค่กางเต็นท์ตรงนี้ได้
สี่ห้าเต็นท์ได้เลยค่ะ
ฮะ
ห้องน้ำแล้วก็มีวิวถ่ายรูปเยอะแยะ
มีบริการห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถปิ้งย่างได้หมด ค่ะ
ครับผม งั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศนะฮะอะไรเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
เชิญเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายคิดอะไรยังไง
เต็นท์ละ120นะคะค่าไฟเต็นท์ละ20
อ๋อ
บาท
มีแต่กางเต็นท์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีบริการอาหารเครื่องดื่มอะไรอ๋อ
มีค่ะสามารถสั่งออเดอร์ได้ตามที่ต้องการเลยเราก็จะมีบริการจากในครัวบ้านให้ค่ะ
อ๋อ อย่างตอนนี้เกิดผมอยากจะทานอะไรก็ได้
ได้เลยค่ะสั่งออเดอร์ได้เลยตามที่ต้องการ
มีเมนูอะไรเด็ดๆฮะเห็นว่ามีผัด
ผัดไทยค่ะผัดไทยย่าเรียมอร่อยมากเลยค่ะผัดไทยกุ้งสด
ใช่
อร่อยมากถ้ามาถึงสวนย่าเรียมต้องกินผัดไทยค่ะ
อ๋อ อ๋อสั่งทานได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูตั๊กโดโด้
เพราะว่า
ผัดไทยเด็ดมากคุณชอบไหมเหรอ
ใช่ค่ะ
มีเนี่ยสั่งทานได้เลย งั้นเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่ง เพื่อนๆครับเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะใช้ location เชฟโดของเราจะมารังสรรค์เมนู
อ๋อเชฟโด เนี่ยทำอะไรครับ
จะ มารังสรรค์เมนูนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามไปดูอีกคลิปหนึ่ง
อ๋อ อยู่ในเว็บชื่ออะไรนะคะ
ไปดูอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
อ๋อโดโด้พาเที่ยวสวัสดีคร
แต่ว่าตอนนี้คลิปนี้เป็นัการพามารู้จักสวนย่าเรียม
บ วันนี้โดโด้ทำอะไรให้ทานครับ
สวนย่าเรียม
บอกได้ไหมครับ
<laughs> คือช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ย
ทำอะไรที่อร่อยที่สุดครับ
น้องเขาเป็นออทิสติกฮะ
ค่ะค่ะเพราะมันเป็นครูอยู่แล้วจบปโทจิตวิทยาดูออก
อ๋อนี่ก็ครูทั้งคู่
ค่ะ
ผมก็ครูทั้งคู่
นะคะเป็นครู
คือช่องโดโด้พาเที่ยวน้องเป็นออทิสติก
อ๋อจ้ะทำอาหารหรือยังไงคะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรียกว่าคลิปอันนี้เรียกว่า autistic life skill คุณพาโดโดมาเข้ากล้องตรงนี้
โอ้เก่งมากเลย
คือเราก็จะ โดโดเนี่ยก็คือพาเที่ยวพาชิมแต่ขณะเดียวกันเราก็เป็น
จ้าใช่ใช่
autistic life skill ว่าเราสอนลูกเรา
อ่าฮะ
ที่เป็นเด็กออทิสติกให้ช่วยเหลือตัวเองทำกับข้าวทานได้อะไรได้
เก่งมากใช่ใช่ เก่งมากครับ
เนี่ยฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาขอ location ให้เขาทำอาหาร
ตามสบายเลยค่ะตามสบาย
เพราะว่าเขาทำในบ้านมาบ่อยละ
นานแล้วเพราะว่าช่วงโควิดนะคะใช่
เดี๋ยวก็จะมีทำอาหารง่ายๆแต่ว่าเพื่อนๆติดตาม อีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปนี้พามาเที่ยวสวนย่าเรียมแล้วเดี๋ยวจะชิม ผัดไทยกุ้งสดนะครับตอนนี้พาเดินดูก่อนครับขอบพระคุณมากครับ
กุ้งสดค่ะ ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์ก้อยค่ะอยู่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่านะคะ
อาจารย์ก้อย อ๋ออาจารย์ก้อยครับมีอะไรก็โทรมาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
บอกเบอร์อีกสักครั้งหนึ่ง
092ค่ะ
ครับ
247 634 63 6438ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งไว้ให้ด้วยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับมาดูบรรยากาศกัน
ตามสบายนะคะ
นี่ครับเพื่อนๆครับ ผัดไทยของที่นี่เขา มีเขาเก็บตังค์เท่าไหร่นะ 180 3 กล่องก็แปลว่าเท่าไหร่ล่ะ
180 บาท 260
โดถนัดไหมโดกินตะเกียบไม่เป็น
แต่มีช้อน
แต่เมื่อกี้โดโดก็กินนั่นไปเยอะ
อ่ะมีช้อนอยู่อ่ะ
อ่ะช้อนโดกิน บีบมะนาว
นาว
ผมกับพี่โดโดล้างไม้ล้างมือไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำ กินแบบตะเกียบ นี่ถือว่าเป็นมื้อกลางวันของทริปนี้นะฮะ เมื่อกี้นี้คลิปก่อนหน้านี้ก็ตรงนี้พี่โดโด ทำครัวนะฮะเชฟโดเข้าครัว เมนูอะไรเมื่อกี้ฝรั่งอะไรโดโด
หลังก่อนละ
ฝรั่งกอดอะไร
หลังก่อนละกอดลาว
ลาว
กอดล้าวนี่ชิมครับ
วัด
ฝีมือของย่าเลียม
ยังปรุง
ร้อนๆไม่ต้องปรุง
เย็น
บีบมะนาวไปอย่างเดียวเลย เพราะมีกุ้ง กุ้งกำลังดี อาโดกินเลย กินได้ไหม
นี่นะ
ตักเลยเอาไหมงั้นป้อนเอาไหม
มากินเลยลูกกินเลย
นี่นะ
กินกุ้งผม เราอิ่มใช่ไหมล่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วโอเค
ครับ ลุง
เพราะพี่เรากินนั้นไปเยอะ
เก็บไว้ก็ได้เผื่อหิวเราเดินทางก็เขาใส่กล่องมาก็ดีแล้ว
ไม่เอา
ก็เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาเดิน ดูบรรยากาศ สวนมะพร้าวนะครับ
ตักหนีบไว้ กลัวล่ม ต้องใช้มือเขา
อร่อยใช้ได้เลยทีเดียว ครับ
เขาไม่มีช้อนให้
อร่อยครับในเต้าหู้เขาแบบ เหมือนกับเป็นเต้าหู้ขาวนะไม่ได้ใช้เต้าหู้เหลือง แต่อร่อย เต้าหู้นิ่ม เต้าหู้อร่อย
เต้าหู้ขาว
ปัง
ไม่ใช่เต้าหู้เหลือง บางที่เต้าหู้แข็งๆก็ไม่อร่อยนี่เต้าหู้เขานุ่ม อร่อย
โดอิ่ม
อิ่มแล้ว
ฝรั่งขวดแล้ว
พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ สวนมะพร้าวนะครับ จุดกางเต็นท์นี่ฮะ บรรยากาศก็ ต้นไม้ดอกไม้สวยงามแบบนี้เลยครับ ส่วนมากคนที่มาก็จะเป็น ตกปลานะฮะเพราะว่านี่ฮะมี คุ้งน้ำอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วตอนต้นคลิปเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่า มันไม่มีน้ำตอนนี้น้ำมาแล้วพอบ่ายพอเย็นน้ำมาแล้ว ก็จะนำพาเอาปลาเข้ามานะครับนี่ เขาก็จะมากางเต็นท์กันริมคลองตรงนี้แหละแล้วก็ตกปลากันครับ นี่ฮะ มีเรือให้พายเล่นด้วยฮะ หมุนให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ ถ้ากางเต็นท์ก็เนี่ยบริเวณลานแถวนี้เลยหรือว่าตรงฝั่ง อีกด้านหนึ่งที่ผม นั่งทำคลิป เชฟโดกันก็เป็นสนามหญ้านะฮะ นู่นสวนมะพร้าวนู่นต้นมะพร้าว อันนี้เป็นครัวเขาฮะแล้วก็ มีทำ ผัดไทยนะทำกับข้าวได้แต่ผมว่าส่วนมากคน มากางเต็นท์ก็คงจะเตรียมกับข้าวกับปลา เตรียมหมูกระทะอะไรมาทานกันนะฮะ เนี่ย ที่จอดรถก็สามารถเข้ามาจอดกันตรงนี้ได้เลย นะครับครูตั๊กขึ้นรถไปแล้วแดดร้อน ดอกไม้สวยสดงดงามครับ
นี่ฮะแล้วก็มีเดินไฟให้ มีบริการไฟให้ แล้วก็นี่ก็เป็นร่องสวนนะครับก็น้ำมาก็จะน้ำก็จะขึ้นมีเรือให้พายเล่น ส่วนห้องน้ำอะไรนี่ทั้งห้องอาบน้ำ ทั้งห้อง โถสุขภัณฑ์ ก็อยู่ตรงนู้น บรรยากาศเดินอยู่ในสวน พาเพื่อนๆเดินเล่น นี่ฮะห้องน้ำก็สะอาดใช้ได้ครับเมื่อกี้ผมกับพี่โดโด้เข้าไปใช้ก็ สะอาด เจ้าของเขาเมื่อกี้เขาก็มาทำความสะอาดอยู่ นี่ครับ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นครัวแล้วก็เป็นบริเวณ ห้องอาหารนะฮะ และนี่ก็น่าจะเป็นบ้านพักเนี่ยกำลังสร้างบ้านพัก ตอนนี้มีหลังเดียวเดี๋ยวต่อไปคงจะมีอีกเลยหลัง นี่ครับพาเดินเข้ามาทางนี้นี่ เดี๋ยวพาไปหาย่าเรียมหน่อย เข้าทางนี้ฮะทางเข้าเมื่อกี้ที่ขับรถเข้ามา เมื่อกี้ นี่ครับทางเข้านี่ก็น่าจะเป็นบ้านพัก ของเจ้าของ นี่น่าจะเป็นบริเวณที่เป็นครัวนะครับ เดี๋ยวมาบอกลาก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ นะ ไปในที่พักคืนนี้ของเรา ครับ ครับย่าเรียมครับ อ๋อก็จะมาแจ้งว่าจะไปแล้วครับเรียบร้อยแล้ว <laughs> ครับ ก็ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปนี่ย่าเรียมใช่ไหมครับ
จ้า
ครับ
เป็นแม่เขา
อ๋องั้นก็เรียบร้อยแล้วฮะผมกลับแล้วฮะ
เอามาเดี๋ยวเนี้ย
ชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว
เลย อ๋อ
<laughs> นะครับ ตรงนี้ก็
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนฮะอำเภอตำบลอะไรยังไงฮะ
อ๋อ อำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋อ
ก็เรียกว่าคลองเขิน
ย่านนี้เรียกว่าคล
ตำบลคลองเขิน
องเขินโอเคครับ
และตรงนี้ก็คลองยีกี่
ก็ อ๋อ ปลาเยอะไหมฮะ
ฮะ
ปลาเยอะไหม
เยอะ
เขาตก
ของท่านโน่นน่ะโอ้โห
เหรอฮะแล้วตกปลาอ๋อตรงนั้นเป็นบ่อส่วนตัว
ไม่ เลี้ยงนก
เลี้ยงไว้
ทุกวันเลยลองไปเอาอาหารโยนจะขึ้นน้ำขึ้น
อ๋อมีปลาอะไรมั่งฮะในนั้น มีปลาอะไรมั่ง
ปลาดุกปลาช่อนปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียน
อ๋อ แต่ตรงนี้ไม่ให้ตก แล้วเราเลี้ยงไว้ไม่ให้คนตก ให้คนตกในคลองใช่ไหม อ๋อแล้วในคลองมันจะเขาตกได้ปลาอะไรมั่งมีปลาอะไรมั่งฮะ
คราวนั้นเขามาตกได้ปลากระพงตัวเบ้อ
อืม
เลย
เอ๊ะปลากระพงมันอันนี้มันน้ำจืดหรือน้ำกร่อย
มันรักจืดรักเข้ม
ก็แล้วแต่น้ำขึ้นน้ำลง
มันตอนนี้มันจืด ตอนนี้น้ำจืด
เป็นไปตามน้ำขึ้นน้ำลงบางทีมันก็มีเหมือนไอ้กระพงอะไรมันก็เข้ามาได้
แต่ในนี้มันมีปลาตะเพียนตัวใหญ่
ฮะ
ฉันก็ซื้ออาหารเลี้ยงมันกำลังดูมัน
ตรงนั้นก็เดี๋ยว
แต่จะมาตกก็ได้
อาจจะที่คุณยายเรียกอะไรนะเค็มลักจืดลักเค็มอะไรอย่างนี้เหรอ
อืมอืม
แล้วแต่มันขึ้นมันลงเนาะ
อืม
กุ้งเกิ้งอะไรก็น่าจะมี
เวลานั่นเขาก็ตกกุ้งเวลาเนี่ยน้ำแห้งๆเงี้ยเขาก็มางมกุ้งกัน
อ๋อได้เนาะก็ได้ ครับงั้นก็ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณย่ามากครับ ครับไปก่อนครับไปก่อนครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพฮะ
อ๋อ
มาเที่ยวมานั่งชมบรรยากาศกินข้าวกินปลา
มันร้อนมันต้องเย็นเย็น
ฮะ ไม่เป็นไรฮะ งั้นก็ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ งั้นก็ลา คุณย่าไป เดินข้ามร่องสวนก่อนมันจะหักไหมเนี่ย นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ สำหรับ สวนมะพร้าวเนี่ยนะ ตรงนี้ก็คงจะ เท่านี้นะครับ พามาดูทางเข้าทางออก นี่ พามาดูทางเข้าทางออก เขาก็ปลูกต้นไม้ไว้ร่มรื่นคิดว่าตอนบ่ายคล้อยตอนเย็นอะไรก็คงจะ บรรยากาศน่าจะร่มเย็นดี นะครับกลางคืนก็คงจะนอนไม่ร้อนสำหรับคนชอบตกปลานะแล้วก็ต้องการบรรยากาศ วิเวก ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครก็ มาอย่างนี้ครับสวนย่าเรียมแคมปิ้ง นี่เลย เข้ามาแล้วก็เนี่ยเจอบ้านขาวๆหลังนี้ เจอบ้านขาวๆหลังนี้ในถนน ชนบทตรงนี้ search คำว่าเนี่ยฮะสวนย่าเรียมอะฮะเจอ เขาก็มีตะเกียง แขวนไว้เป็นสัญลักษณ์เข้าออกได้เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยครับ 0896786647 เชิญมา พักผ่อนตกปลากางเต็นท์กันได้ครับ สวนย่าเรียมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับและอย่าลืมไปชมคลิปพี่โดเอาบรรยากาศที่นี่ทำ เชฟโด ทำเมนูฝรั่งกอดลาวนะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ เขียวขจีกางเต็นท์ได้ครับ ไปกันแล้วไปกันแล้วเดินทางต่อครับ โดครับสวัสดีครับครูตั๊ก
สวัสดีครับ
ครับเจอกัน เลย
เจอกันที่ต่อไปครับ
ครับบ๊ายบาย
บาย